ประวัติศาสตร์ของ AI จากอดีตสู่ปัจจุบันมันเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างไร ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้เปลี่ยนแปลงโลกในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน AI มีบทบาทในทุกด้านของชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มาสำรวจประวัติศาสตร์ของ AI และดูว่ามันส่งผลต่อสังคมอย่างไร กำเนิดของ AI ทศวรรษ 1950 ถึง 1960 แนวคิดเรื่อง AI มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ AI สมัยใหม่เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ 1950 นักคณิตศาสตร์อลันทูริง ได้เสนอแนวคิดว่าคอมพิวเตอร์สามารถเลียนแบบความฉลาดของมนุษย์ได้ และในปี 1956 คำว่า ปัญญาประดิษฐ์ ArtificialIntelligence ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในที่ประชุมดาร์ตมัธ นักวิจัยมุ่งหวังที่จะสร้างเครื่องจักรที่สามารถคิดและเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ อย่างไรก็ตาม AI ในยุคแรกยังเป็นระบบที่ต้องตั้งโปรแกรมตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดล่วงหน้า ยุคมืดของ AI ทศวรรษ 1970 ถึง 1980 แม้ว่า AI จะได้รับความสนใจในช่วงแรก แต่การพัฒนากลับประสบปัญหามากมาย ทั้งข้อจำกัด ด้านพลังการคำนวณ และความคาดหวังที่สูงเกินไป ส่งผลให้เกิดช่วงที่เรียกว่า AI Winter หรือฤดูหนาวของ AI ซึ่งเป็นช่วงที่เงินทุนและความสนใจใน AI ลดลงอย่างมาก นักวิจัยหลายคนมองว่า AI เป็นเพียงนิยายวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาพัฒนาอัลกอริทึมพื้นฐานที่เป็นรากฐานของ AI ในอนาคต การเติบโตของ MachineLearning ทศวรรษ 1990 ถึง 2000 เมื่อพลังการประมวลผลเพิ่มขึ้น AI ก็กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง MachineLearning การเรียนรู้ของเครื่องกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ทำให้ระบบสามารถเรียนรู้จากข้อมูลได้ โดยไม่ต้องอาศัยกฎตายตัว ช่วงเวลานี้เกิดเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคย เช่นระบบแนะนำสินค้าและคอนเทนต์ เช่น Amazon Netflix ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ AI ที่เริ่มถูกนำมาใช้ในวงการแพทย์และการเงิน AI ในยุคปัจจุบัน 2010 ปัจจุบัน การมาถึงของ Big Data และ Deep Learning ได้ปฏิวัติ AI อย่างสิ้นเชิง เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเช่นเครือข่ายประสาทเทียม Neural Network การประมวลผลภาษาธรรมชาติ NLP และคอมพิวเตอร์วิทัศน์ Computer Vision ได้ก่อให้เกิดนวัตกรรมสำคัญ ได้แก่ ผู้ช่วยอัจฉริยะ Siri Alexa Google Assistant รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ Tesla Waymo AI ด้านการแพทย์ การวินิจฉัยโรค หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด AI ในการสร้างเนื้อหา ChatGPT AI สร้างวิดีโอและภาพ บ้านอัจฉริยะและ IoT Internet of Things และระบบอัตโนมัติ AI ปัจจุบันมีบทบาทในทุกสิ่ง ตั้งแต่การคัดกรองโพสต์บนโซเชียลมีเดียไปจนถึงการพยากรณ์ ตลาดหุ้น และความปลอดภัยทางไซเบอร์ อนาคตของ AI AI กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และแนวโน้มที่สำคัญในอนาคตรวมถึง ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป AGI AI ที่สามารถทำงานทางปัญญาได้ทุกอย่างเหมือนมนุษย์ จริยธรรมและกฎระเบียบของ AI มีการพัฒนาแนวทาง เพื่อให้ AI ถูกใช้อย่างรับผิดชอบ AI ในงานสร้างสรรค์ AI กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างดนตรีศิลปะและวิดีโอ สรุปง่ายๆ AI ได้เดินทางมาไกลจากยุคที่เป็นเพียงโปรแกรมที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า จนกลายเป็นระบบที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ เทคโนโลยีนี้เปลี่ยนอุตสาหกรรมมากมาย และทำให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้น อย่างไรก็ตามในขณะที่ AI พัฒนาขึ้น เราต้องคำนึงถึงการใช้งานอย่างมีจริยธรรม เพื่อให้ AI เป็นพลังที่ช่วยขับเคลื่อนโลกไปในทิศทางที่ดี ฝาก Subscribe ติดตามข่าวสารทั่วโลกที่ช่อง History with me.